สวัสดีครับ ได้เวลากลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Nomy Review เห็นแบบนี้แล้ววันนี้ก็มากันแบบหน้าสดอีกตามเคยนะ แต่ว่าเห็นหน้าสดแบบนี้แต่ไม่โทรมแน่นอน เพราะว่าวันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าเนี่ยมา review กันให้ดูกันนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์สำหรับการบำรุงผิวที่จะเอามา review ในวันนี้ก็คือ แท้แดมนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จาก Clinique นั่นเอง ตัวแรกก็คือเป็น Clinique Moisture Surge Intense Skin Fortifying Hydrator นั่นเอง ตัวนี้เป็น Moisturizer ที่เพิ่มความชุ่มชื้นแบบขีดสุดให้กับผิวนั่นเองนะครับ ส่วนอีก ตัวหนึ่งนะเป็นตัว Dramatically Different Hydrating Jelly นะ ตัวนี้เป็นAnti Pollution ด้วยสำหรับใครที่อยากจะปกป้องผิวจากมลภาวะในชีวิตประจำวันเนี่ย ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะ เอาล่ะ ได้ผลิตภัณฑ์จาก Clinique 2 ตัวนี้มาแนะนำกันเนี่ยก็แน่นอนเดี๋ยวเราจะมา review การใช้ให้ดูกันนะครับ เริ่มที่ ตัว Moisture ตัวนี้อีกก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีในไลน์ของ Clinique เนี่ยจะมี 2 ตัวด้วยกันเนาะ จะเป็นตัว Extend กับ Intense นั่นเอง ความแตกต่างของ Moisturizer ระหว่าง 2 ชนิดนี้นะครับ ก็คือตัวของ Intense เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผิวแห้ง หรือผิวแล้วก็เป็นผิวผสมนะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่ผิวแห้งหรือคนที่ อาจจะอยู่ในห้องปรับอากาศเป็นเวลานานเนี่ยต้องบอกว่า ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมด้วย แล้วก็ป้องกัน การแพ้ของผิวด้วยนะ ต้องบอกว่า อันนี้เขาเคลมมาแบบน่าสนใจทีเดียวนะสำหรับ moisturizer ตัวนี้นะครับสำหรับโนมี่เองก็เป็นคนผิวผสมเนาะก็คือไม่ได้มันซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้แห้งจนเกินไป เดี๋ยวจะมาลองใช้ตัวนี้นั่นเอง ส่วนสำหรับตัวนี้นะครับขนาดน่าจะประมาณ 15 ml เนาะอันนี้ก็ได้มาจาก Convi นั่นเองนะ ต้องบอกว่า ราคาดีมากๆเดี๋ยวลองเปิดกระปุกให้ดูก่อน จะบอกว่าการใช้ ตัวของ Moisturizer ตัวนี้นะครับ เขาแนะนำมาว่าให้ใช้ หลังจากการบำรุงผิว 3 step นั่นเอง ซึ่ง 3 step ของ Clinique ที่เขาแนะนำมาก็คือจะมี ทั้งการล้างหน้า แล้วก็ เป็นการ ขัดผิวดูแลผิว แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการบำรุงผิวนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ใช้ก็สามารถใช้ หลังจากล้างหน้าหรือว่าหลังจากแต่งหน้าก็ได้นะ ต้องบอกว่าตัวนี้เจ๋งมากๆเลยเดี๋ยวจะลอง เปิดกระปุกให้ดูกันดีกว่าแต้ม เช่นเคยนะเวลาที่โนมี่เอาผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามของมา review เนี่ยต้อง แกะใหม่ๆเลยนะ แกะออกมาแล้วนะครับเนื้อของ Moisturizer ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะ กลิ่นต้องบอกว่าด้วยความที่เขาบอกว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมเนี่ยมันก็เลย จะไม่ได้มีกลิ่นแบบ หอมแบบ skincare บางชนิดเนาะที่มีส่วนผสมของน้ำหอมลงไป ลองแตะเนื้อของ ตัวของอันนี้มานะเดี๋ยวจะให้ดู จะเป็น เนื้อ moisture เดี๋ยวลองเทียบกับ ด้านหลังของมือนะครับ แตะลงไปแล้วเนื้อครีมเนี่ยเวลาที่ลงกับผิวอ่ะ มันก็จะมีความ หนืดนิดนึงเนาะ แล้วก็ การสำหรับการซึมซับเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบแห้งไวขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ คือพอสัมผัสกับผิวไปครั้งแรกเนี่ย <laughs> รู้สึกได้เลยว่า ชุ่มชื้นจริงๆเพราะว่ามันมีความ เหนียวนิดนึงเนาะถ้าเกิดใครที่ชอบอะไรเหนียวๆอาจจะไม่ชอบเอาล่ะถึงเวลาที่จะต้องลงกับผิวหน้าให้ดูกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้น <laughs> เราก็ต้องมีไอเทมคู่ใจซึ่งก็คือเป็น ที่คาดผมนั่นเองเราก็จะเปิด หนึ่งจึ๊บนี่เห็นไหมช่วงนี้มีสิวด้วย จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ clinique เนี่ยเขารับรองมาสำหรับผิวที่แพ้ง่ายเนาะสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยก็เหมาะที่จะใช้เหมือนกันเพราะว่าไม่มีส่วนผสมที่ทำให้แพ้เดี๋ยวจะลองดูนะ แตะลงไป จะบอกว่านี่ก็คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จแล้วก็ มีลงตัวที่เป็นแบบ โทนเนอร์นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สำหรับครีมก็คือยังไม่ได้ลงตัวไหนเลยก็คือเปิดซิงสำหรับ <laughs> moisture ตัวนี้เลยเนาะ ลองลงกันนะใครสำหรับใครที่ผิวออกไปทางผสมมันๆหน่อยอะแนะนำว่าอย่าไม่ต้องลงหนามากนะครับลงแบบ จางๆก็พอแล้วก็ค่อยๆเกลี่ย ไปทั่วผิวหน้า ก็จะช่วยได้เหมือนกันในเรื่องของความ ชุ่มชื้นเนาะใครที่อยากมีผิวหน้านุ่มนุ่มเด้งชุ่มชื้นอิ่มฟูอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ก็เหมาะเหมือนกันหรือว่าใครที่อยากจะ ใช้ช่วงเช้าก่อนแต่งหน้าเนี่ยก็ ลงได้เลยนะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วจะบอกว่าหลังจากใช้เราก็รู้สึกว่ามันก็มีความ เหนอะนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับเหนียวมากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ กังวลว่าใช้แล้วเนี่ยน่าจะดูแบบเยิ้มหน้ามันอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ก็ สามารถทำให้ผิวหน้าของ เวที่เวลาเราใช้เนี่ยก็ ดูชุ่มชื้นขึ้นได้นะครับ เอาล่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะสำหรับตัวนี้ก็คือจะเป็น Dramatically Hydrating Jelly นั่นเองตัวนี้เขา บอกมาว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าClean Shine Technology นั่นเองซึ่งมีส่วนผสมหลักๆก็คือจะเป็นสารสกัดจากCucumber Extract นะครับก็คือสารสกัดจากแตงกวาแล้วก็เม็ดทานตะวันนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นปราการป้องกันผิวจากมลภาวะนะซึ่งเหมาะกับ ปัจจุบันมากๆเพราะว่าปัจจุบันนี้มีทั้งฝุ่นนะฝุ่น ควันทั้งหลายแหล่เนี่ยตัวนี้เขาเคลมมาว่าช่วยได้ดีทีเดียวแล้วก็สำหรับใครที่ อาจจะรู้สึกว่าผิวออกไปเผชิญแดดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้หน้าเนี่ยกลับมารู้สึกว่าเย็นแล้วก็ชุ่มชื้นได้นะครับหรือว่าใครที่จะเอาไปแช่กับตู้เย็นแล้วก็มาใช้กับผิวหน้าเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันเดี๋ยวตัวนี้จะลอง ใช้ตัวนี้นะ ปึ๊บ ตัวนี้เป็นขนาด 30 ml นั่นเอง นี่นะครับลองบีบ ก็คือเนื้อของตัวเจลลี่อ่ะมันก็จะแบบใสแบบ ใสไปเลยนะ นี่จะบอกว่า เย็นมากๆสำหรับตัวของ Hydrator Jelly ตัวนี้นะครับเขาก็ ไม่มีส่วนผสมของ สารที่ทำให้ผิวแพ้นะอย่างพวกพาราเบนหรือน้ำหอมอะไรเงี้ย ก็ได้รับการ รับรองจากแพทย์ผิวหนังแล้วว่าใช้แล้วไม่แพ้นั่นเอง นี่ขนาดแบบว่าใช้แบบไม่ได้แช่เย็นอะไรนะก็เริ่มรู้สึกว่าผิวมันแบบผิวมันชุ่มจริงๆนะ เดี๋ยวจะลอง ลงกับหน้าเลยดีกว่าเนาะ จากที่ลงกับมือเมื่อกี้มันสัมผัสได้เลยว่า มันชุ่มจริงๆแล้วก็ไม่ได้เหนอะเท่ากับตัว moisturizer ตัวแรกนะครับก็เลยตัวนี้ก็เลยลงเยอะนิดนึง เดี๋ยวจะลองเกลี่ยดูเฮ้ยแต่ว่าแบบ มันสบายจริงๆอ่ะเพราะว่าเนื้อ คือเนื้อมัน เย็นมากอ่ะนี่แบบ พอเกลี่ยไปนะ มันให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลายจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่ กำลังมองหา skincare ที่ช่วยในเรื่องของ ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ผ่อนคลายเนี่ยแนะนำเลยนะสำหรับDramatically Hydrating Jelly ของ Clinique ตัวนี้นะครับ ไม่มีกลิ่นแต่ว่า ให้เนื้อสัมผัสที่รู้สึกว่ามันนุ่มสบายผิวจริงๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะสำหรับใครที่บำรุงผิวก็สามารถใช้คู่กับ skincare ตัวอื่นได้หรือเอามาเป็น mix กับตัวอื่นก็ได้เช่นเดียวกันหรือมีคำแนะนำมานะครับสำหรับใครที่อยากใช้เป็นเหมือนเนื้อมาสก์ลงกับผิวไปเลยเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะก็คือลงแล้วก็นอน หลับไปเลยอ่ะก็ <laughs> สำหรับ สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับสำหรับการบำรุงผิวนะ วันนี้ก็เป็นการมา review ให้ดูนะครับสำหรับ2 Product Skincare จาก Clinique นั่นเองนะครับตัวของ Moisture Intense ของ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวของ Dramatically Hydrating Jelly นั่นเองนะครับใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับที่ช็อปหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะราคาดีเหลือเกินอันนี้ก็คือได้มาจากคอนวินเองจะบอกว่า2ชิ้นนี้ ได้มาในราคาไม่ถึง500บาทไม่ถึง500บาทย้ำเลยว่าดีมากๆเอาล่ะใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็ใช้ดีหรือไม่ดียังไงก็อย่าลืมมาบอกเล่ากันให้ฟังกันด้วยละกันนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปเพียงเท่านี้เนาะวันนี้ก็รู้สึกว่าหน้าแบบ รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นเต็มที่แล้วรู้สึกว่าน่าจะพร้อมสำหรับการที่ แต่งหน้าแล้วก็บำรุงผิวในขั้นตอนต่อๆไปแล้วแหละเอาล่ะสำหรับครั้งหน้านะจะมีอะไรมา review กันให้ดูก็อย่าลืมติดตามกันละกันนะครับสำหรับช่องของ Nomy's Review นั่นเองใครที่เข้ามาดูฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ตั้งกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ